หาสบู่ แม่เดินทั่วยัง ชุดนอนแบบญี่ปุ่นอ่ะ 490ชุดนอนแบบญี่ปุ่นหรือชุดคนไข้เนี่ย อันนี้
อืม ผ้าหนึ่งคนละผ้าดี
ก็ต้องไปเดินไอ้นี่สิ
ไม่ชอบไม่เห็นหมวกไม่เห็นหมวก
ปากคลองตลาด
กระทะ
กระเป๋าเยอะแหละ
ฮัลโหลทุกคนก็วันนี้นะจะ ไปออกบูธวันที่2ที่งาน Lucky Me ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ vlog ให้ดูเพราะว่ารู้สึก ไม่ได้ อยากถ่ายขนาดนั้นก็เลย ไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ถ่าย แล้วก็อีกอย่างคือเวลานะไปออกบูธอะไรเงี้ยนะจะไม่ค่อยแบบมี feel อยากถ่ายรูปนู่นนี่นั่นถ่ายวิดีโอเยอะๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายมาให้ดูกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าจะ ถ่ายสำเร็จหรือเปล่า ก็ ไป กันเถอะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้ใส่เสื้อหนาว เพราะว่า บริเวณบูธที่นั่งนี่คือแบบแอร์เย็นมาก คือแบบทั้งแอร์ทั้งพัดลมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย ก็เลยเมื่อวานนั่งหนาววันนี้ก็เลยเอาเสื้อหนาวไปใส่ด้วย ก็นั่นแหละเอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย
จัดบูธเสร็จแล้ว มี gift shop อันใหม่ด้วย
มาจากใช่ปุ๊บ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 
ขายอะไรนะ
ไม่ได้ถ่ายรูปค่ะ
ก็นั่งสบายดีนะ
ไม่พอดีนี่นะ เตี้ยไปปะ
ไม่นะ มันปรับได้ <laughs> ปลอกหมอนอยู่ข้างนี้ มีเยอะแล้วตู้ไม่มีพอใส่
อืม
ปลอกหมอนแล้วล่ะ ตู้ไม่พอใส่แล้ว
ต้องเอาสีนวลอย่างนี้
ว่ามันจะสว่างไหม
อืม สีนวล เจ็บ
ใช่ นี่แหละ เขียนถูกแล้ว อีถูกแล้ว E27
โอ้โชว์นี่
เออ ที่กดสบู่
เวลาล้างจานอะ
สวยดี
อ๋อ ไปติดกำแพงเลย
ไปเจาะ
ก็ได้
แม่ไม่อยากเจาะอีก
ก็ดี ก็ได้เอาไป
มันไม่เอา
เจาะคือเหมือนที่เรานั่น
เจาะใต้กระจกอะ
อ๋อเออโอเค แล้วก็อะไร
แล้วก็ห้อยไว้ใช่ไหม
อืมมีตัวห้อย
แล้วมันต้องเอาไอ้ มีแบบที่เป็น เหล็กยาวๆป่ะ
ไม่ต้อง
เอาที่ขัดส้วมมันไม่มีแล้วมันมีแต่แบบยาวๆ ไม่ใช่ อันนี้มันนี่อันนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ อย่างนั้นมันขัดยาก ไอ้แปรงมันน้อย แต่มันเป็นอันนี้มันไม่ขึ้นสนิมเหรอวะ ได้แล้วชานม IKEA
ฮัลโหลทุกคน เอาจริงๆ ตอนนี้นะกำลังนั่งทำ <laughs> เป็นแบบ holiday gift ideas อยู่ว่าแบบ จะแชร์ จะใช้ทำลงใน IG ร้าน ก็กำลังออกแบบอยู่ว่าทำแบบไหนออกมาน่ารัก เดี๋ยวมาลองดูกัน
<laughs>
ฮัลโหล วันนี้มาออกกำลังกายกัน ฮัลโหลทุกคนก็ ตอนนี้นัดเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเพราะว่านัดไปลงของมา <laughs> จริงๆตอนแรกนัดกะว่าจะ vlog เพราะนัดเอากล้องออกไปด้วยแต่ว่า ของหนักมากเพราะว่านัดต้องไปลงของ2ร้านที่สามย่านมิตรทาวน์กับที่ แฟรงค์สยาม ก็เลยแบบแบกคนเดียวมันหนักมากแล้วก็เลยไม่ได้ vlog วันนี้แต่ว่าคือตรงที่ลีโดมันมี ขายงานหนังสืออยู่แล้วทีนี้มันลด 15% ซื้อ4เล่มลด 20 นัดก็เลย จัดไปได้เวลาดองหนังสืออีกรอบ เป็นหนังสือ 4เล่ม หนาไปแล้ว2เล่ม ก็ คิดว่าเป็นหนังสือที่น่าจะมีประโยชน์ก็เลย ซื้อมาก็ได้วะ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อแล้วแต่ ก็เปลี่ยนใจเพราะว่า ลองเปิดอ่านดูแล้วก็มันก็ดูโอเคก็คือ เล่มนี้เป็นเล่มที่เพื่อนแนะนำมาแล้วก็ฟังในพอดแคสต์แต่ว่าฟังยังไม่จบแต่ว่าคิดว่าเป็น หนังสือที่น่าจะ ดีอะแบบ ให้เรา มีความคิดที่ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ก็เลยซื้อมาอ่านดูแล้วก็ไปซื้อครีมกันแดด ของ Kindness นะชอบครีมกันแดดของอันนี้ที่สุดเพราะว่ามัน ไม่ทำให้หน้ามันอะแล้วก็ มัน เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคือเหมือนมันเขียนไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งคือทุกครั้งแบบเหมือนเงินที่เรา ซื้อพวกสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะเอาไปบริจาคน้ำดื่มให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสที่เขาต้องการน้ำดื่มวันนี้นะก็เลยแบบชอบในความ ได้ทำบุญด้วยแล้วก็มันดีด้วยแล้วก็อีกอันนึงที่เราซื้อมาก็เป็น Body Acne Spray อีกอันที่ซื้อมาก็เป็น eyeliner คือตอนไปเที่ยวทริปที่แล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีอายไลเนอร์สำรองปกติชอบสำรองพวกเครื่องสำอางอะไรไว้ตลอดแต่ว่าคิดว่ามีแต่สรุปไม่มีแล้วก็ดันใช้หมดวันที่จะไปทริปพอดีก็เลย เข็ดก็เลยซื้อมาตุนไว้ แค่นั้นแหละก็เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือที่ซื้อมาทั้ง4เล่ม เล่มแรกใช่ไหมก็จะเป็น12กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตหนามากไม่รู้จะอ่านเสร็จเมื่อไหร่ <laughs> แล้วก็ศาสตร์แห่งการเปลี่ยนทิศเมื่อชีวิตหมดไฟ หนาเหมือนกันไม่รู้จะอ่านเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ขาย100คนซื้อ99คนแล้วก็ personalized marketing การตลาดแบบรู้ใจ นี่แหละ ก็คือเป็น ซื้อ4เล่มลด 20% ก็เลยจัดมาจ้า แค่นี้ เดี๋ยวมาทำความสะอาดพวกไอ้ที่เอาออกไปข้างนอกมาเช็ดแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ก่อน ช่วงนี้ก็ขยันใส่หน้ากากล้างมือเพิ่มขึ้น อย่ากาดอย่าตกนะทุกคนเพราะว่า เซ็งมากแค่เพราะคนเห็นแก่ตัวไม่กี่คนทำให้หลายๆคนเดือดร้อนอะได้รับผลกระทบหมดเลย ก็ เช็ด แล้วจริงๆแล้วรู้สึกว่า มันดีมากที่แบบติดนิสัยการเช็ดแอลกอฮอล์ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดอะคือมันเป็นการสร้างนิสัยที่ดีมากตอนนั้นได้มาจากพี่ที่ทำงานที่เขาแบบชอบเอาแอลกอฮอล์เช็ดโต๊ะเช็ดพวกคอมเช็ดอะไรเงี้ยทุกเช้าแล้วก็เลยติดนิสัยตามเขามา มันก็เป็นอะไรที่ดีนะ รู้สึกว่าดีอะ ก็เช็ดกล้องด้วย